ท่านผู้ชมครับ เราจะมาเล่นเกมกันนะครับ วันนี้เราจะมากระซิบวันนี้เราจะมากระซิบนะครับท่านผู้ชม แต่เราพูดเสียงดัง เราจะจบ เราจะจบคลิปนะครับ นะครับ เราห้ามพูดเสียงดังนะครับ คลิปนี้เราต้องพูดแต่กระซิบนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแมปที่ต้องให้อะไรวะ จำไม่ได้ อ๋อ รู้แล้ว ต้องปลอมตัวเป็นสิ่งของนะครับ นะ ปลอมตัวเป็นสิ่งของนะครับ เราอย่าให้คนจับได้นะครับ ถ้าตอนคนจับได้คือคลิปจบ คือเราจบเลยนะครับ เราตายนะครับ โอเคครับ เราไปดูคนกันนะครับ อ่ะ มาดูกันครับว่าเราจะได้เป็นคนหรือได้เป็นคนแอบนะครับ โอเคครับ ได้เล่นนะครับ เอาคนซ่อน โอเคครับ คนซ่อนเป็นกระถางต้นไม้ดีกว่าครับ เพื่อความเนียนนะครับ อยู่ตรงนี้ดีกว่าครับ ต้นไม้ นี่นะครับ ต้นนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ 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 ไม่รู้จะเนียนไหมครับ ไม่เอาดีกว่าครับ ไม่เอาดีกว่าครับ เอาตรงนี้ดีกว่าครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ต้องไม่จับได้แน่นอนครับ โอ้ย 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 เมื่อกี้ส่งเสียงดังนิดนึงครับ ขอโทษครับ มาดูกันครับว่าจะโดนจับได้ไหม ถ้าโดนจับได้คือจบคลิปเลยนะครับ โอ้ย มาแล้ว ใกล้ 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 โคตรใกล้แล้วครับ ใกล้มากๆ ใกล้สุดๆ เลยครับ เฮ้ย จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้วครับ มันจะถึงแล้วครับ มันจะถึงแล้วครับ เฮ้ย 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 ไม่ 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 ไม่เอา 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 โอเค เกือบแล้วครับ เกือบแล้วครับ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนครับ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนตัวแดง เกือบจับผมได้แล้วไงครับ โอเคครับ ไอ้ผมหยิกแดงไปแล้วครับ ไปครับ ครับ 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 จะโดนจับได้ไหมครับเนี่ย กลัวมากเลยครับเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว มันกระซิบแล้ว มันกระซิบแล้ว บุกแบบนี้เลย มาดิ มาดิ ทนไม่ไหวแล้ว ไม่จับ แบบพวกคนนี้มันโง่เลยนะ มันแบบไม่เห็น แบบไม่เห็น เมื่อกี้ไม่เห็นเป็นไงวะ กระต่ายต้นไม้ แบบเมื่อกี้ เออ ไอ้พวกนี้มันโง่ อยู่นิ่งๆ ทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ย มันจะจับนี่ จะได้ตื่นเต้น เออ เฮ้ย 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 จุกเป็นไง จุก จุก จุกเป็น เออ จุกเป็น จุกเป็น โอ้ย